ตัวอย่างตัวต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการเขียนโค้ดภาษา C แล้วก็ compile โค้ดภาษา C ให้ได้เป็น binary code นะครับแล้วก็ execute ตัวโค้ด binary ตัวนั้น ซึ่งเราก็จะทำ2ตัวเหมือนกันก็คือทำการแสดงคำว่า Hello World ออกมานะครับ100 ครั้ง แล้วก็เขียนโปรแกรมแม่สูตรคูณเหมือนกัน แต่ตัวนี้เราจะเขียนด้วยภาษา C นะครับออกคำสั่ง cat นะครับแล้วก็ ex05.c ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ .c มันจะมี error นะครับ จากนั้นออกคำสั่ง sharp include นะครับ stdio.h นะครับ ไม่ใช่ studio.h นะครับ std main นะครับ แล้วก็ออกคำสั่ง int i ก็คือขอให้ประกาศตัวแปร i นะครับ เป็นชนิด integer นะครับ for i เท่ากับ 1 ถึง i น้อยกว่าเท่ากับ 100 i บวกบวก ผมจะติดภาษา PHP นิดนึง จะพยายามใส่ dollar sign มาตลอดเลยนะครับ แต่ว่าภาษา C จะไม่มีการใส่ dollar sign ออกคำสั่ง print f นะครับคำว่า hello world นะครับ แล้วก็ปิดปีกา ปิดปีกาตัวนี้เป็นของ for นะครับ ปิดปีกาตัวนี้เป็นของ for นะครับ แล้วก็ต้องปิดปีกาตัวนี้นะครับ เป็นของ main นะครับ เป็นของ main ก็คืออยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ จากนั้นกด Ctrl D dog เพื่อ save ไฟล์ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเรามี ex05 เกิดขึ้นแล้วตรงนี้นะครับ ex05 เกิดขึ้นแล้วอยู่ตรงนี้ จากนั้นออกคำสั่ง cc ตามด้วย ex05.c กด enter ถ้า compile ผ่านไม่มี error มันจะนะครับไม่มีผลลัพธ์ output ออกมาอะไรออกมาเลยนะครับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามี error มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่อยู่ใน source code ของเรา มันจะมีข้อผิดพลาดแสดงออกมาว่าผิดที่บรรทัดไหนก็ไปตามแก้ที่บรรทัดนั้นนะครับ จากนั้นพอ ls ดูเสร็จปุ๊บจะได้ไฟล์ออกมาตัวหนึ่งชื่อ a.out นี่ก็คือผลลัพธ์จากการแปล เรียกว่าแปลแบบ compile คือแปลงจาก source code มาเป็น binary code แบบเพียวๆเลยนะครับ แกะไม่ได้ แกะโค้ดออกมาไม่ได้ แต่ไอ้สคริปต์ที่เราเขียนไปก่อนหน้านี้มันแกะได้ มันอ่านได้ มันอ่านโค้ดได้นะครับ เหมือนกับพวกภาษา JavaScript เงี้ยที่อยู่ในเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันเราแกะออก source code ออกมาอ่านดูได้ แต่ไอ้ตอนนี้นะครับไอ้ตัวที่เรา compile เนี่ยมันแกะไม่ได้ ทีนี้ผมออกคำสั่งเวลาจะ execute a.out ก็ใช้คำสั่งจุด slash a .out แบบนี้กด enter นะครับ มันก็แสดงคำว่า hello world 100 ครั้งออกมานะครับ นี่ก็เสร็จแล้ว 1 โปรแกรม ต่อไปเราจะไปทำโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งโปรแกรมทำอีกตัวหนึ่งก็คือโปรแกรมแม่สูตรคูณนะครับ